เออเมื่อกี้ผมผมเอาน้ำน้ำที่บาร์บีคิวมาด้วยนะฮะเห็นน้องบอกว่าเหมือนของบาร์บีคิวพลาซ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เนี่ยลองลองเลยครับไม่เสียเวลานะครับนะครับลองลองนะครับ ทั้งอันเลยครับไม่เสียเวลาครับท่านผู้ชม ลองทั้งอันเลยนะฮะ คลีนะครับ วันนี้แกก็ข้างก็ข้างครึ่งนะมันมีไอ้ปักคีบอย่างนี้ได้วันที่ นั่นแหละ นะครับโอ้โหนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาลองน้ำจิ้มเลยนะฮะน้ำเห็นน้องบอกว่าเหมือนทำให้บาร์บีคิวพลาซ่านะครับ เนี่ยเนี่ยผมชอบเนี่ยมันปลาหมึกไข่เอ้ยไข่ไข่ปลาหมึกพูดผิดไข่ปลาหมึกมีปลาหมึกกระดองเหรอเนี่ยเนี่ยน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวน่าจะสุกนะเดี๋ยวเรามาลองน้ำน้ำน้ำจิ้มนะเหมือนบาร์บีคิวพลาซ่าไหมครับเรามาลองกันนะครับ ท่านผู้ชม เนาะ นี่ลองนะว่าน้องชายบอกว่าเหมือนน้ำจิ้มของบาร์บีคิวพลาซ่านะเนี่ยอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองเนี่ยนะเดี๋ยวเรา ลองว่าเหมือนเหมือนไหมครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เหนียวเหนียวเหนียวได้นะ อ่า คล้ายๆครับ